ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับเราช่องพลาย แสงจันทร์ Channel นะคะ วันนี้จะพาน้องแสงจันทร์ออกเดินเที่ยวนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ หลังจากที่พาคุณแม่ลำใหญ่ขึ้นป่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาน้องแสงจันทร์เดินเที่ยวค่ะ วันนี้ วันนี้น้องแสงจะไปแวะเที่ยวบ้านไหนบ้างเนาะ
ไปบ้านน้องปานขวัญก่อน
วันนี้พ่อควานบอกว่าจะพาไปบ้านน้องปานขวัญก่อนนะคะ มาตามกันไปเลยนะคะ
แบบนี้แหละกันเลย แบบนี้สู้เล่นไปด้วย
ก็ เดินตามกันไปนะคะ เดี๋ยวไปพบกันที่หน้าบ้านน้องปานขวัญนะคะ ก็ ระหว่างที่เดินทางมานะคะ มาเจอ แม่แม่บ้านพี่อึงอ่างนะคะ เดิน เดินมาสวนทางมากับน้องเสงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าน้องเสงจะมีปฏิกิริยาแบบไหนนะคะ เวลาเจอเจอแม่แม่ช้างแต่สุดทุกครั้งที่น้องเสงเจอ แม่กับป้าของพี่อึงอ่างเนาะน้องแสงจะเข้าหาแล้วก็จะชอบใจมากๆเลย คือชอบมากๆเลย ก็มาดูกันนะคะ แม่แม่กำลังเดินสวนทางมานะคะ
จ้าอี เจอคนสวยแล้ว
มาดูนะคะ
มา
เห็นไหมนั่นเมควานเดินตามไม่ได้
ไอ้ด่างมาทำไมด่าง
น้องดังจะเดินตาม
ว่าจอไม่พูดอะจอทั้งโกนกับ
ดูนะคะดูนะคะ
มามากำลังเลยกำลังเลย
วันนี้น้องควานเปลี่ยนควานใหม่นะคะ
อ่าเล่นกับแม่ก่อนแป๊บนึง
ดู
เอา
ดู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  แสงจะไปกับเขาแล้ว
มาครั้ง
ดูดูนะคะ
เยอะ
นุ้ยเอาเอา
ไปเขาเลยนะ
จะไปกับเขาเลยนะ
จะไปไหน
จะไปไหนแสง
มามามา
แสง
ไปกับเขาอย่างเดียวเนาะ
แสงบอกว่าหนูจะไปด้วยหนูไปก่อน
ขึ้นป่าจะขึ้นป่าอย่างเดียวเลยหนู
ถูกใจมากถูกใจแสงมากๆเลย
เอา
ดูนะคะ แล้ว <laughs> ป้าปานานาก็
ชอบชอบ
ชอบกอดน้องด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นช้างช้างช้าง คือเป็นช้างใจดีเหมือนคุณป้าทองคำของเราค่ะ
ในข้างเลย
ที่เขาจะรักช้างเด็กนะคะ
แล้วหน้า
นะคะ
ไปดี
เออ อันนี้เชือกไหนแม่เล็กเชือกไหนป้านี้นะนี่
ๆเป็นแม่เล็ก อันนี้
นี่ทางนี้แม่เล็กนะคะ
ชอบชอบ
อันนี้ ดูดูน้องแสง
อืมดูดิครับให้เขากอดเขาก็นี่เลยเลยดู
เอ้ย
จะกินนมเขาหมดอ่ะนะ
ดูดูป้าป้าเขากอดเอานะคะ น้องแสงก็ชอบด้วยเนาะ
อันนี้มัดเขากินเลย รู้มาข้างดูมัน
ก็เหมือนคุณป้าทองคำของเรานะคะ ก็เหมือนที่น้องแสงพยายามจะเข้าหาคุณแม่ลำไยนะคะ
ดูยกข้าง เนี่ย
แต่คุณแม่ของเราก็คือ
ถ้า พูดง่ายครับเดี๋ยว
ถ้ารักน้องแบบนี้ก็คงจะดีเนาะ
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จเดี๋ยวพ่อพานจะไปปล่อยด้วยแหละ อืม เออเดี๋ยวปล่อยเลยกับพี่อะไรวะ นำโชคครับผม
ใช่
เออ
ไปฝากไว้บ้านพี่พี่พี่นำโชคเลยเนาะพ่อ
จะไปกับยายบ่ ไปกับพ่อไหมนี่หรือจะไปอยู่กับยาย ฮะ เดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวไปหาสาวก่อน อืมหาสาวก่อนแป๊บนึงมา
เนาะ
เอาเออเดี๋ยวไปหาสาวก่อน ป้ายายไม่ไปแล้วยาย
ยายไม่ไปแล้ว
ยายคิดถึงหลานแล้วนี่ ยายชอบเด็กครับมา
ก็น้อง ช้างโตสองเชือกนี้คือเป็นช้างที่รักช้างเด็กมากๆเลยนะคะ อ่ะ ดูน้องแสงของเราเลตามเขาค่ะเลตามเขา ไม่อยากไป ดูดูน้องแสงยังไม่อยากไปนะคะยังมองตามแม่แม่อยู่ยังมองตามป้าป้าอยู่ ดูนะคะแม่แม่ หรือโอ้เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเกี่ยวข้าวเสร็จปีนี้ได้ไปกับเขาแน่ๆเออน้องแสงไม่อยากไปน้องแสงไม่อยากเที่ยว
มาไป
ดูดูนะคะแม่แม่ดูนะคะ
ไปอยู่เต้นน้อง
เอ้ย
ไปโอเคให้ไป
ก็ไว้พบกันที่บ้านน้องปานขวัญนะคะดูน้องแสงของเราท่าทางจะไม่อยากไปเที่ยว
มาลูกมา
วันนี้ ก็เดินทางมาถึงบ้านพี่สามทองแล้วนะคะแม่แม่
ไปหาสาวต้องอาบน้ำก่อน
มี พ่อบอกว่าก่อนจะหาสาวต้องอาบน้ำก่อนมีการแวะมาอาบน้ำบ้านพี่เขาด้วยนะคะ โอ้ยเนาะ บ้านตัวเองไม่ยอมอาบนะแสง มามาอาบน้ำบ้านพี่เขาเออก็สับปะรดของพี่ควานโดก็มาถึงแล้วค่ะพ่อควานก็จองสับปะรดกับพี่ควานโดไว้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะแบ่งกับน้องสมโชคเนาะ ไม่รู้ว่า
นี่เนาะ
<laughs> นี่พี่ควานโดก็น่าจะกลับมาถึงแล้วค่ะแม่แม่จะมีรถสับปะรดมาถึงแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้เฮ้เอา
ดูนะคะ นี่จะไปหาสาวนี่ต้องแวะเที่ยวอาบน้ำ
มามา เอา
ไป ไปทุกบ้านเลยแวะทุกบ้านเลยน้องเสง ก่อนจะถึง
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อถอดโซ่ก่อน เดี๋ยวให้นอนจ้ะนอนเลย
อ่าดูนะคะ
โอ้ย บ้านเราไม่กว้างอย่างนี้เนาะ
บ้านเราไม่มีพื้นที่กว้างขวางพอที่จะทำที่อาบน้ำให้น้องได้นะคะ
แฟนบอกว่าทำไมพ่อไปทำกว้างๆหน่อยพ่อไม่มีที่ลูก มามามา
โอ้ยน้องพ่อจะมาเฉะบ้านพี่เขานะ
ดอกมามา ถอยมาถอยมา ถอยมา
ตายตาย
มา
เด็กเอ้ยเด็กดื้อ
มา
มาอาบน้ำบ้าน
โอ้ย
บ้านตัวเองไม่อาบมาอาบบ้านพี่เขา
เก็บมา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 เก็บเก็บถ้วย
ที่ที่ของ ที่บ้านก็ไม่มีพื้นที่กว้างขวางพอที่จะทำที่อาบน้ำให้น้องแบบนี้นะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่า
เก็บถ้วย เอา เอา
พื้นที่ของเราก็มีจำกัดเนาะ แล้วเราก็ไม่มีพื้นที่
ไปหาสาวต้องรอๆนะลูก
ไม่มีพื้นที่พอที่จะทำที่อาบน้ำเป็นลานปูนให้น้องอาบน้ำอย่างแบบนี้นะคะดูดู
เดี๋ยวพ่อตาเขาไม่ชอบอย่าไปเล่นกะละมังเขาเด้อแต่กะละมังเขาเด้อ พี่น้อง
พ่อน้ำอะไรนะพ่อ
จะจะเล่นกะละมังเขาเนาะมาน้ำฝน เอา เอ้าไอ้
อยู่ไม่เป็นสุขเลยเนาะน้องแสง นิ่งบ้างเถอะลูก
ดูเป็นสุขแล้ว เห็น เดี๋ยวก็มามาอาไปทีหนึ่งเดี๋ยวไปเล่นทรายบ้านบ้านปานคันก่อนดูดูดิดูดิเอาเดี๋ยวก็นอนลงเนี่ยนอนลงเร็วอ่ะจะเล่นก็นอนลงดีๆนั่งลงนั่งลงเลย เออจะเล่นก็เล่นเลยเอาเออนั่งลง เออเอานั่งลงเลยเต็มที่เลยลูกพี่
สบายใจเลยค่ะแม่แม่ อาบน้ำบ้านคนอื่นนี่สบายใจจริง
ที่กว้างครับที่กว้าง
<laughs> แสงบอกว่าอาบน้ำบ้านคนอื่นนี่สบายใจจริง
เออเอา เออเอา นอนลงเลย
พี่ออม
เออ
พี่ออมหรือพี่อะไรพ่อที่อยู่นี่พี่ออมใช่ไหม พี่ออมหรือพี่ใบ
ออกทอง
พี่ออมทองพี่ออมน้องแสงขออาบน้ำก่อนเด้
เอา
อ <laughs> อย่าเอ็ดกันนะ
โอ้ย เออเปียกเพื่อนบนลาเพาะนี่ แข็ง
โกยดินแล้วนะไม่ใช่อาบน้ำแล้วพ่อ
โอ้ย โทษนะโทษนะ
ไม่ใช่อาบน้ำแล้วพ่อนั่นน่ะเล่นโคลนแล้วพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นขึ้นขึ้นบนนี้ลูกขึ้นบนนี้ฟุตบาทเอา
จะมาทำหน้าบ้านพี่ออมเฉะนะแม่ว่านี่
เออ
เดี๋ยวจะโดนเจ้าของบ้านเขาเอ็ดนะ
ไม่เป็นไรเจ้าของบ้านอยู่นอนยังไม่ตื่นเลย
เจ้าของบ้านนอนยังไม่ตื่นนะคะแม่แม่
นี่ครับสับปะรดที่พ่อควานจองไว้นะครับที่นี่
นี่นะคะนี่นะคะ
นะครับผม
นี่ก็เป็นสับปะรดที่พ่อควานจองกับควานโดนะคะ
ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปลงให้นะครับผม ล็อกหนึ่งนะครับผมก็ได้เยอะนะครับผมเพราะว่า
นี่ก็ ดูมองเห็นไหมเนาะ
คือน้องไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมเนาะได้แค่ค่าน้ำมันแล้วก็ค่าขนส่งให้กับ
นี่ ก็ได้อาหารมาให้น้องช้างแล้วทานด้วยเนาะ
เอ่อเจ้าของโชเฟอร์นะครับผมเนาะแฮะแฮะไม่ต้องไม่ต้องเลยจะไปเหยียบอะไรกันละมังเขาหน่อย โอ้ย ยิ่งกว่าลิงอีกนะพี่นี่ ยิ่งกว่าลิงอีกนะนี่ เฮ้ย จะเล่นกันละมังเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไปขึ้นไม่ขึ้นจะแตกจะแตกลูกจะแตก พอแล้วแหละแม่ดูดูแล้วนี่มาจะขึ้นกระมังเขาอย่างเดียวเลย
ก็เดินทางมาถึงบ้านน้องปานขวัญแล้วนะคะไม่รู้ว่าพ่อควานเขาอยู่หรือเปล่านะคะแม่แม่ แต่ก็เงียบนะคะ จ้า น้องแสงมาหาน้องปานขวัญแล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะคะพ่ออยู่ไหมคะวันนี้ กำลังมาพ่อบอกว่ากำลังมา พ่อกำลังมาค่ะถามแม่ควานแล้วเห็นแม่ควานแล้วนะคะบอกว่า โอ้ยพ่อเอ้ยเจ้าของเขากองขึ้นแสง ให้พ่อเธอมากองขึ้นให้เขาเลยนะแสงนะ
ดูเอาดูเอา
พ่อต้องหาทรายมาลงแล้วพ่อ
ดูเอา เออ
พ่อต้องหาทรายมาลงแล้วนะ
เออเอา
เอาเจ้าของเขาโกยขึ้นนะพ่อนะ
มา
โอ้ยตายตายตาย ไปที่ไหนทำลายที่นั่นเลยแม่แม่
มา พอแล้ว
ดู
พอจะเอาไปถมที่ลูก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเว้ยทำไมทำแบบนี้
ไม่ไหวเลยเด้อแม่แม่เอ้ยดูลูกชายใครเด้อ
พ่อต้องหาทรายมาลงให้ลูกแล้วนะพ่อ พ่อเอาไม่อยู่แล้วพ่อเอาไม่อยู่แล้ว พ่อน้องปานขวัญเพิ่งจะโกยขึ้นนะเนี่ยเสงเอ้ยพ่อพ่อน้องเขาเพิ่งจะโกยขึ้นนะลูก
มาลงมา
หนูมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้ย ตายทั้งหมดนะลูก
ต้องให้พ่อหนูมากองขึ้นให้พ่อเขาคืนนะเนี่ย
พอดีพ่อตาไปตัดหญ้า เดี๋ยวเรามาเห็นราคาบ้านก็ยังดีเนาะเดี๋ยวเรากลับแล้วแหละมันก็มี
ก็เดี๋ยวก็กำลังมาดูดูนะคะดูน้องน้องก็อยากมาเล่นกับพี่ โอ้ยถูกใจเลย
ดูดูเด้อครับผม ใส่ไว้ดูมันมา โอเคครับผมกลับแล้วลูกกลับแล้วพ่อตามาอยู่ มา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 
พ่อไม่อยู่ค่ะ พ่อกำลังมา
พ่อตามาอยู่กลับบ้านแล้วมา
โอ้ยเละเทะหมดเลยดูนะคะแม่แม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
กลับบ้านดีกว่าพ่อตามาอยู่ลูกพ่อตามาอยู่
พ่อเขาไม่อยู่
กลับบ้าน กลับน้ำกลับบ้านดีกว่าไปไปไป
โอ้ตายแล้ว
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยละลูกมาที่ไหนทำลายของเขาที่นั่นเลย
กลับบ้านเลยพ่อตามาอยู่
ตาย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 ไม่ได้แล้วหนูไม่ได้แล้ว
ไปบ้านดีกว่า อยากกลับอีก
ไม่อยากกลับอีก
โอ้เห็นใครก็ เห็นใครก็ติดคนนั้นเนาะ ดูเอ้า
เอาเอา เอาทุกที่
ไอ้แก้กูบนเลยอันนั้นเนี่ยแม่ ดู
โอ้ยตายตาย ตาย แม่แม่ดูสภาพเอานะคะ
เออ ไอ้มักไอ้มักไม่ลือเลย
ดูนะคะถ้าเป็นโคลนนี้อุ้ยชอบจริงๆแม่แม่จ๋าดู
เออ เออ เออมา
อยากไม่อยากกลับบ้านยังไม่ได้เจอหน้าสาวเลย
เอออยากกลับบ้าน เออขัดเออไม่ยอมกลับบ้านอีก
<laughs> พ่อจะพากลับบ้านยังไม่อยากกลับบ้านยังไม่เจอหน้าสาวเลย
พ่อตาไม่อยู่พ่อตาไม่อยู่เข้าใจไหมพ่อตาไม่อยู่เนี่ย
พ่อพ่อพ่อน้องไม่อยู่เข้าหาไม่ได้
ฮะ เนาะดู ไม่ยอมดูไม่ยอมครับผม
ยังไม่ยอมหนูไม่ยอม
จะพากลับบ้านไม่ยอมเลยมาถึงบ้านสาวแล้วไม่ได้หาสาวเนี่ยดูดูเด้อดูเด้อเออ เออเอาเออเอา โอ้ยไม่ไหวแล้วครับแม่แม่เอ้ยดูเด้อเอาเฮ้ย เฮ้ยมา
ดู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 ไม่ยอมไม่ยอมจะเข้าหา
มา ไม่ยอมเลยมา
โอ้ย
โอ้ย
พ่อพ่อ ระวังไปชนก๊อกน้ำเขารั่วนะพ่อนะ
นู่นพ่อตามาแล้วนู่นพ่อตามาแล้วเฮ้ย เนาะนู่นพ่อตามาแล้วนี่เพิ่งมานี่เห็นไหมนั่นมา
นี่
ดาวละยวง ดาวละยวง
พ่อของน้องปันปันก็กลับมาแล้วนะคะวันนี้ก็ทีแรกว่าจะพาน้องเสงกลับแล้ว
บ้านเขาทำไมมาถอยมา
<laughs> ดูดูจะปีนคอกจะปีนคอก
มาถอยมาถอย
เนาะโอ้ยน้องปานก็โตเร็วมากๆเลยแม่แม่
เออ
น้องปานโอ้ทั้งโตทั้งอ้วนเลย
เย็นหัวมาบ่ไม่ไหม ยิงยิง
แม่ควานก็เห็นแต่
เออ
เคยเคยมาเข้ามาหาน้องนานแล้วเนาะแล้วแม่ควานก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลยมาเจอตอนนี้คือโตเท่าพี่แสงแล้ว
ไม่ไหวเลย ไม่ยอมไม่ยอม เออ มอมแมมโอ้โตกว่าอีกแล้ว
โอ้ยดูโตกว่า
ผู้สาวก็โตกว่าอยู่แล้วแหละ
ผู้สาวโตกว่าแล้วนู่นแม่แม่โอ้ยดูดูดูแม่ยิงดึงหางแล้วเด้อพ่อนั่น
นะ โอ้ ไม่ไหวเลย อ่าอ่าอ่ายิงเลย
เด้อดูลูกชายของเรา เออ
ตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้แล้วแม่เดี๋ยวคอยดูเลยจะกลับปุ๊บเขาจะมานี่แหละ
อืม
เขามาอ้อนนะผู้สาวเขามาอ้อนนะ
เดี๋ยวพี่แสงจะกลับแล้วเด้อผู้สาวจ๋าเด้อ ผู้บ่าวบ้านเราก็สกปรกเหลือเกินมอมแมมเหลือเกิน ดูดูนะคะแม่แม่โอ้ยดู น่ารักจังเลย
อ่าอ่า
อยากให้ถึงหน้าเกี่ยวข้าวเร็วๆเนาะ <laughs> ดูแม่ดูแม่หญิงแม่หญิงหวงแม่หญิงหวง ดู อย่างนี้เขาเรียกว่ามาหาสาวอยู่ปะลูก ดูสิ
มาสาวนะมาเล่นบ้านสาวเนาะเออมีเนื้อ
เอ้ย
ดูสินุ่น
ดู ดูดู
มาได้มาหาสาวอย่างนี้นี่ มาทำลายครอบครองสาวได้ดิมา
เอา อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามาหาสาวแล้วลูก
มานี่มา นุ่นมาหาสาวก็รีบมาหาเดี๋ยวพ่อจะพากลับเดี๋ยวพ่อมีธุระเยอะเลยลูกตัดใจเองอยู่ เออ
ดูสภาพลูกชายของเรานะคะ
มา
สาวเอ้ยมาหาพี่เขาน้อยนี่
เอาเอาเออ นั่นแหละเอานั่นแหละ
สาวจำมั่มมากๆเลยแม่แม่จ๋า
จะมาเนาะ
โอ้ยทำไม
เฮ้ย
มามานี่นี่
ดูดิ
เฮ้ย
เราอยากให้ผู้ลูกชายเราแบบนี้จังเลยแม่แม่จ๋า
จะขึ้นบันไดไปไหนจะขึ้นบ้านเลยไม่จะขึ้นบ้านสาวเฮ้ย จะพาขึ้นบันไดบ้านสาวนั่นนี่โอ้จะชวนเขาขึ้นห้องอย่างเดียวเลยเออเนาะไฟไฟจริงๆนี่
สภาพ
ลูกชายเคยวะ จะขึ้นบ้านไอ้ซ่อนลื่นแล้วเนาะเนี่ย
ดูสาวแม่แม่จ๋าอิจฉาหุ่นสาวมากเลย
โอปันเนาะหน้าหนาวแล้วเขาต้องโอปันอย่างนี้แหละหน้าหนาวแล้ว
แม่ควานอยากให้ลูกชายแม่ควานเป็นแบบนี้บ้างจังเลยดูนะคะแม่แม่
นะ นะ
แต่ดูลูกชายของเราเดินเกิน แม่หญิงมีแม่หญิงมีห่วงนะคะโอ้น้องปาน
เออเรียกว่าลิง
น้องน้องปานคงจะไม่ดื้อเท่าพี่แสงหรอกมั้งพี่แสงนี่ดื้อเกิน
เออ เออนิ่งๆเนื้ออ่ะโป๊ะ
อืม พี่แสงอยากเข้าหาสาวค่ะแม่แม่จ๋าน้องดูดูสาวสาวถอยหลังให้แล้วถ้าถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วพาน้องๆไปปล่อยที่ทุ่งนาโอ้คงจะ บันเทิงน่าดูเนาะพ่อควาน
เออเออกูตรงแซ่
เออ
ไป
ปีนี้ถ้าน้ำไม่ท่วมนะคะโอ้ยคงจะมีภาพน่ารักน่ารัก
เออเนี่ยแซ่มือว่าแซ่มือ
ภาพน่ารักน่ารักให้ดูนะคะแม่แม่จ๋าเนาะ
เอ๊ะ
ได้เจอเด็กๆหลายเชือกเนาะที่ไปรวมกัน
อ๋อ
คงจะมีความสุขน่าดูเลยค่ะเป็นภาพที่คงจะเป็นภาพที่น่าประทับประทับใจมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า
อ้วนไปอ้วนมา
ตัดใจเธอไม่ยิงเอ้ยตัดใจเธอเหลือไม่กี่วันก็ จะได้มาอยู่ด้วยกันแล้วเนาะลูกสาวเขาก็จะได้มีบ้านมีเรือนแล้ว
ดูสาวเอา
รับไม่ได้เลยครับสภาพลูกชาย
ดูสภาพลูกชายของเรานะคะแม่แม่
พากลับบ้านไม่ยอมครับผม เนาะ
พอควานจะพากลับบ้านแล้วไม่ยอมไม่ยอม
ดูดูดิมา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 
ไป ชักดิ้นชักงออยู่หน้าบ้านสาวค่ะแม่แม่จ๋า
โอ้ยมันแล้วแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ต้องพาเข้ามาหาสาวให้ได้เลย
ไปดิลูก ไปเรื่อยแต่พากลับเรื่อย จีบก็รีบจีบลูกเออพูดยังไงก็พูดรีบๆพูดหน่อย
เยอะ
พอไปว่างเออพ่อเนี่ยมีเวลาเยอะ
<laughs>
เออเวลาพ่อต้องไปปอกหญ้าให้หนูอีก
บอกยาบอก
อืม
บอกยาเลยฟันยา
สาวไม่หนีแล้วเห็นไหมสาวไม่หนีแล้ว
สาวไม่หนีแล้วสาวอยากมีเพื่อนแล้วเนาะ
เอ๊ะจริงไหม
แม่หญิงยังมีอาการห่วงอยู่นะคะแม่แม่จ๋าเนาะก็
โอเคกลับบ้านดีกว่าแม่
ก็ธรรมดาเนาะเขามีลูกสาวสวยเนาะ
เอาแค่นี้แหละลูกชายดื้อโพด
ลูกชายดื้อ
เออพอได้แหละ
นะ
โอเคครับวันนี้ก็นอกจากที่ไม่ไม่เห็นนะครับผม มาหาสาวมาถึงบ้านสาวก็นู่นแหละขัดพ่ออยู่ตรงนั้นพอดีนะพ่อตามมาพอดีก็ได้เออแค่นี้ก็ยังดีครับผมเนาะได้ชื่นใจนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วครับผม
มามามาเนี่ย มา มาเออจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเออผู้สาวยังเขินอยู่ผู้สาว
มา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  อ้วน
โอ้ยผู้บ่าวเอาทำอะไรอย่างนั้น
มามา อ้วนมาอ้วนมา อ้วนมา
เอ้ยดูดู
เข้าไปแล้วเร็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 ว
ดู ดูแม่ยิงดูแม่ยิง
ไปแล้วเร็วเร็ว
แล้วพี่จะไปแล้วนะน้องปาน
จุ๊บเร็วจุ๊บเร็วจุ๊บเร็ว
ไล่เรียกกันเลยน้องแม่แม่ขนาดน้องน้อง
อาทีจุ๊บแล้ว
ครับนะ
มาดู
หมดแล้วแม่กลับบ้านแล้วแม่หมดแล้ว
ก็ สำหรับวันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พอแล้ว
คะน้องแสงจันทร์ก็ขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่เนาะกลับบ้านกันแล้วค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวบ้าน ผู้สาวจะลึกไปกว่านี้ จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บผู้สาวก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน
เดี๋ยวจะพาน้อง
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
บนจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเลยบนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนเดี๋ยวพ่อพากลับเลยจุ๊บจุ๊บก่อนด้วยก่อนด้วยจุ๊บจุ๊บ
อ้วน อ้วนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน เออจุ๊บก่อนจุ๊บเอ อจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเออจุ๊บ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 ัเอ
อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนเลยกลับบ้านเลยนะคร บเดี๋ยวเจอกันวันที่สิบสามเด้อผู้สาวเด้อ
อ กาบื้อกาบื้อ
เออไปแล้วเด้อดูดูดูจะไปไหน
ดู
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาดูจะไปไหนน่ะโอเคครับผมพอได้เริ่มแล้วนะไม่ได้หรอกลูกชาย
สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่า
ลูกชายคนนี้
จากคนนี้
นี้นะคะ
ลูกชายคนนี้ยิ่งกว่าพ่ออีกไม่ได้ไม่ได้อันนี้บ้านบ้านครับ
ไว้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะคะแม่แม่จ๋าจะปีนเข้าคอกน้องปานแล้วนะคะดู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  ไปพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ